ณ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ บ้านปางขอน จังหวัดเชียงราย ราษฎรในโครงการกำลังเตรียมเพาะกล้ากาแฟพันธุ์อาราบิก้าสำหรับฤดูการปลูกครั้งต่อไป พวกเขาต่างทุ่มเทใส่ใจในการปลูกกาแฟตามหลักวิชาการ ให้ได้ผลผลิตมากและมีคุณภาพดี
เราก็จะได้ผลผลิตตัวนี้ครับ
โดยเป็นพืชที่สร้างรายได้ดีให้แก่ชุมชน เกือบ 1,400 ครอบครัวใน 5 หมู่บ้าน
เป็นออกไปเลย
นี่เป็นหนทางให้พวกเขาสร้างชีวิตที่มีคุณภาพ ซึ่งเริ่มต้นขึ้น เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเมื่อพุทธศักราช 2545 เพื่อทอดพระเนตรและหาหนทางแก้ปัญหาการบุกรุกทำลายป่าอนุรักษ์ดอยเกียะ ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำในพื้นที่ และเป็นแหล่งต้นน้ำหล่อเลี้ยงสายน้ำหลายสายของจังหวัดเชียงราย ทรงตระหนักถึงหนทางแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน คือการให้ราษฎรได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่า โดยพวกเขาสามารถมีอาชีพเลี้ยงชีวิตได้อย่างมั่นคง จึงมีพระราชดำริ ให้จัดตั้งโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงขึ้นในพื้นที่ เมื่อพุทธศักราช 2546 เวลาผ่านไปเกือบ10 ปี ผลสัมฤทธิ์แห่งแนวพระราชดำริได้ปรากฏชัด ทั้งในการสร้างอาชีพเกษตรกรรมเลี้ยงชีวิต จนถึงการปลูกจิตสำนึก ในการช่วยฟื้นฟูอนุรักษ์ป่า
พระราชินีประสงค์ให้คนอยู่กับป่าครับคือคนที่อยู่ในป่า ก็ต้องดูแลป่าและรักษาป่าครับในหมู่บ้านเรามีกลุ่มบ้านอยู่ครับว่าถ้าสมมติว่าใครเข้าไปตัด โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ จับป่าตัวละ500คือเป็นป่าชุมชนต้องดูแลชุมชนต้องดูแลเองครับ ผมจะช่วยดูแลครับเรื่องป่าผมจะไม่ให้ใครบุกรุกป่าเลยครับ จะช่วยปลูกป่า ทดแทนให้พระองค์ท่าน
การดำเนินงานโครงการพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ มุ่งเน้นเป้าหมายสำคัญคือ สร้างแหล่งจ้างงานให้มีรายได้เลี้ยงชีวิตและครอบครัว สร้างแหล่งเรียนรู้ให้ราษฎรได้ซึมซับวิชาการเกษตรแผนใหม่ เพื่อไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง สร้างแหล่งผลิตอาหารที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และปลอดภัยจากสารพิษ เพื่อเลี้ยงชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง โดยเป้าหมายสุดท้าย เพื่อให้ราษฎรเกิดจิตสำนึกช่วยรักษาความมั่นคงในพื้นที่ และร่วมฟื้นฟูอนุรักษ์ป่า โปรดให้จัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ในจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนภาคเหนือ ปัจจุบันรวม 18 แห่ง พระราชอุตสาหะในการทำงานนับแรมปี ล้วนมีส่วนช่วยพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่ปวงชนชาวไทย